โดยประวัติของเจ๊เอ๋เนี่ยยิ่งด่ายิ่งให้ยืมนะครับ
ได้เห็นในห้องแต่งตัวแล้วได้เห็นตรงนี้ยอมรับว่าเจ๊เอ๋เป็นคนที่โง่เฮงดีมาก
ดูยังไงครับท่านสมชาย
ผมดูโง่เฮงคนเก่งมากช่วงนี้เจ๊เอ๋ให้ให้ระวังในเรื่องของการที่จะมีคนมายืมเงินทองนะจะมีคนมายืมเงินเจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋แต่ถ้าเขามาจริงๆนะเจ๊เอ๋ก็ต้องช่วยเขาไปเพราะว่า อ่าคือได้สงเคราะห์คนปกติเจ๊เอ๋เขาก็ให้ยืมอยู่แล้ว
ครับ
เจ๊เอ๋ช่วยเขาไปเถอะนะจะได้ฟาดเคราะห์ต่อชะตาแล้วตำรวจจะได้มาไม่มาล้อมบ้านเราอีกนะ นะเจ๊เอ๋นะ เจ๊เจ๊เอ๋ครับหันหันหน้าทางนี้นิดนึงเจ๊เอ๋มีมีสักพันก่อนไหมครับช่วงนี้
มันจะน้อยไปไหมครับ
พอไหมคะท่าน พอไหม พอไหมคะท่าน พันน่ะพอไหม ไหวหรือเปล่า
เจ๊เจ๊เจ๊
แน่ใจนะไหวนะ
เจ๊
อ่ะ
ไม่ไม่เอาแล้วครับเจ๊ครับขอบคุณมากฮะขอบคุณนะท่านประธานนะ
ท่านสมชายไม่ไม่ทนหน่อยเหรอครับ โดยประวัติของเจ๊เอ๋เนี่ยยิ่งด่ายิ่งให้ยืมนะครับ ยิ่งด่าด่าเสร็จแล้วสงสารให้ยืมเพิ่มนะครับ